ที่สุดของจอขนาด สามสิบสอง นิ้วสำหรับเหล่าครีเอเตอร์กับ ASUS ProArt Display พี เอ สามสอง ยู ซี อาร์ เค คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว พาเนลเป็น ไอ พี เอส จากทาง ASUS นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเขาเกิดมาเพื่อครีเอเตอร์ระดับมืออาชีพเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ต่างๆที่สามารถทำงานได้แบบครอบคลุมเลย ไม่ว่าจะตัดต่อแต่งภาพทำกราฟิกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ด้วยการแสดงผลของสีนะคะที่มากถึง Adobe RGB เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กับจอมอนิเตอร์ ASUS ProArt Display พี เอ สามสอง ยู ซี อาร์ เค ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว พาเนลเป็น ไอ พี เอส ความละเอียดนะคะ โฟร์ เค UHD นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยี Quantum Dot แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ จอรุ่นนี้นะคะก็จะมีของแถมค่ะ นั่นก็คือ X-rite i วัน Display Pro นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการ calibrate หน้าจอของเพื่อนๆให้มีค่าสีที่แม่นยำอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เราจะไปดูที่สเปคนะคะ เดี๋ยวคิมจะดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ บอดี้ของเขาเนี่ยจะมาในสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ โดยรวมนะคะก็จะมีความเรียบง่ายค่ะ แต่ว่าก็จะมีความเท่ตามแบบฉบับของ ASUS อยู่ด้วย หน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว ซึ่งครีมถือว่ามันมากพอในการใช้งานมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะก็ยังมีขอบจอสามด้านค่ะที่บางสุดๆเลยนะคะ จะมีก็แต่ขอบจอด้านล่างค่ะที่จะมีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลาง เพื่อนๆสามารถที่จะไปต่อจอแยกก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นจอหลักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ครีมบอกไปนะ หน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วได้ขอบจอสามด้านที่บางขนาดนี้ โอ้โห ทุกคนมันดีมากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีโลโก้ ASUS ใหญ่ๆอยู่ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ขาตั้งแล้วก็ฐานกันบ้างดีกว่าที่เขาดีไซน์ออกมาให้มีความแข็งแรงทนทาน สามารถที่จะรองรับน้ำหนักหน้าจอนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขาตั้งของเขานะคะ ก็จะมีช่องสำหรับการจัดเก็บสายไฟมาให้ด้วย ส่วนฐานของเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งขนาดเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปโดยรวมแล้วนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะสามารถปรับได้แบบ ergonomic เลยนะ สามารถที่จะปรับให้สูงต่ำได้นะคะ ก้มเงยได้แล้วก็หันซ้ายขวาได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะปรับเป็นแนวตั้งในระดับ เก้าสิบ องศาได้ด้วยค่ะ และในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็เรียกได้ว่าให้มาอย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DisplayPort หนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่ง พอร์ตค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ สาม พอร์ตค่ะ ยู เอส บี ซี Full Function หนึ่ง พอร์ตด้วยกันนะคะ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen หนึ่ง สาม พอร์ตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีช่องเสียบหูฟัง Audio Jack สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่อง แล้วก็มี ยู เอส บี ซี Power Delivery แปดสิบ วัตต์อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ ส่วนสเปคหน้าจอของเจ้าตัวนี้อย่างที่ครีมบอกไปนะคะ ว่าเขาเป็นหน้าจอที่สามารถใช้งานได้แบบครอบคลุม ไม่ว่าจะทำการตัดต่อแต่งภาพทำกราฟิกต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ อัตราส่วนหน้าจอ สิบหกต่อเก้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ค่ะ ความละเอียด โฟร์ เค UHD สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซลค่ะ ค่า refresh rate นะคะจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ response time นะคะ ห้า millisec จี ที จี แล้วก็ให้มุมมองที่กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ไม่ว่าเพื่อนๆจะมองมุมไหนของหน้าจอเนี่ยก็จะได้สีที่ไม่เพี้ยนอย่างแน่นอน รองรับ เอช ดี อาร์ หลากหลายรูปแบบนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Quantum Dot ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของสีให้มีความแม่นยำสมจริงแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะยังรองรับความกว้างของสีค่ะ ได้ในระดับ Adobe sRGB เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดเต็มในเรื่องของสีขนาดนี้เพื่อนๆคนไหนที่ลองใช้เนี่ยได้สีที่ตรงแน่นอนค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อย่างที่ครีมบอกไปเมื่อต้นคลิป ใครนะคะที่ซื้อหน้าจอตัวนี้ไปทาง ASUS เขามีของแถมด้วยค่ะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ X-Rite i วัน Display Pro ค่ะ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วย calibrate หน้าจอนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยยังรองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็ โอ แอล อี ดี ค่ะ ที่มีความมืดแล้วก็ความสว่างสูงกว่าหน้าจอปกติทั่วๆไป ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะรองรับหน้าจอที่ความสว่างสูงถึง สองพัน nit ค่ะ แล้วก็มืดได้จนเกือบดำสนิทเลย โดยเขานะคะก็จะช่วยปรับสีของหน้าจอให้มีความตรง แล้วก็ได้มาตรฐานที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานและต้องการความถูกต้องของสีบนหน้าจออย่างเช่นตัดต่อแต่งภาพทำกราฟิกต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับจอมอนิเตอร์ ASUS ProArt Display พี เอ สามสอง ยู ซี อาร์ เค ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นที่สุดสำหรับสายทำงานเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็มีการแสดงผลของสีที่กว้างมากๆ รวมไปถึงยังมีฟีเจอร์ต่างๆที่เยอะสุดๆเลยนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสายครีเอเตอร์ไม่ควรพลาดเพราะว่าตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่ทำงานสายฟรีแลนซ์หรือว่าโปรดักชันต่างๆ ก็สามารถใช้งานหน้าจอตัวนี้ได้แบบครอบคลุมเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ